นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธรรมาเหตุปะคะวาเตสังเหตุงตถาคตู เตสันเจโยนิโรโธจ่าเอวังวาธีมหสมโนติธรรมโมสกจังโสตโพตินโมตัสสะภะคะวะโตอรหัโตสมมาสัมพุทัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหโตสมมาสัมพุทัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อรหัตตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะเยธรรมาเหตุปปภาวเตสังเหตุงตถาคตูเตสังจะโยนิโรโทจเอวังวาทีมหาสัมนโนติธรรมโมสกจังโซตพโ ตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธรรมาเหตุปปภาวะเตซังเหตุงตถาคตู แต่ ja, eh, ันจะโยนิโรโทจ่เอวังวาธีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโพตินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะภะคะวะโต อรหัตตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะเยธรรมาเหตุปปภาวเตสังเฮตุงตถาคตูเตสันจยโยนิโรโทจาเอวังวาทีมาหาสมมโนติธรรมโมสก,กจังโซตโธติ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธัมมาเหตุปะภะวาเตสรงเหตุงตถาคตู เตสันเจโยนิโรโธจ่เอวังวาธีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโภตินโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อรหะตสัมมาสัมพุทธาเยธรรม,มาเหตุปปภาวเตสัง่งเหตุงตถาคตูเตสัญจะโยนิโรโทจาเอวังวาทีมหาสมมโนติธรรมโมสกจังโซตพโอติ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะเยธัมมาเหตุปะภาวาเตสรงเหตุงตถาคตู แตสันจะโยนิโรโลโจาเอวังวาทีมหาสมโนติธรรมโมสกจังโตตโพตี